รถสวยๆหรูๆแบบนี้แต่ราคาค่าตัวถูกมากนะคะ Benz GLA 200 ปี 2016 นะคะ ใครที่สนใจหารถวิใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกทางเลือกเลยนะคะ สวยหรูมากๆเลยนะคะ ราคาค่าตัวเพียง 589,000 บาทเท่านั้นเอง ซื้อสดราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ หรือใครต้องการจัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อนแค่ 10,000 เท่านั้นเองนะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้ ภายในสวยๆหรูๆเลยนะคะ ออปชั่นเนี่ยครบ ออปชั่นดีนะคะ จัดหนักจัดเต็มนะ ลูกค้าใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้ารับชมให้จบคลิปนะ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆหรูๆมานำเสนอให้ได้ชมกัน โคตรสวยโคตรหรูนะคะ แถมราคาดีด้วยนะเบนซ์นะคะ GLA 200 ปี 2016 เกียร์ออโต้นะคะ ใครสนใจหารถวิใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยนะ สวยหรูๆเลยนะคะ ลูกค้าราคาแค่ 589,000 บาทเท่านั้นเอง รถมือเดียวนะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเริ่มต้นแค่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะ ได้รถสวยๆหรูๆไปใช้งานกันเลยนะคะ ลูกค้าใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะ ตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าห้ามพลาด คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ราคาดีมากเลยนะ 589,000 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าต้องการซื้อสดนะคะ ราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะ หรือว่าใครต้องการจัดไฟแนนซ์ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ ค่างวดเริ่มต้นที่ 10,000 บาทเท่านั้นเองนะ ใครสนใจรีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย 5กไก่ททหาร 8360 กรุงเทพมหานครนะคะ โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า มีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ สีขาวสีเดิมจากโรงงาน ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะ โคมไฟเดิมเช่นกันไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะ ลูกค้าสวยๆหรูๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะ บอกตรงๆเลยว่านัดอาจจะไม่ได้รู้สเปคของรถคันนี้ 100% นะคะ แต่ว่าพออธิบายได้อยู่นะลูกค้าใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะ สวยหรูจริงนะ ตัวนัดเองขับไม่เป็นนะ ให้เพื่อนขับขยับมาให้นะคะ ลูกค้า แต่ว่าอยากจะนำเสนอจริงๆนะ เพราะว่าราคาดีมากนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวล้อนะคะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ เป็นแม็กที่ปัดเงา2สีนะคะ ลูกค้าน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะคันนี้เป็นยางขอบ 18 นิ้วนะคะ ลูกค้า ช่วงล่างนะคะเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะรอยเชื่อมรอยต่อเดิมจากโรงงานการันตีโครงสร้างให้เลยนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนนะโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันสันเหลี่ยมคมของตัวรถนะคะมีเห็นชัดเจนไม่มีร่องรอยรอยยิ้มเลยนะสวยหรูพรีเมียมมากนะคะลูกค้าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะกุญแจสำรองมีมาให้ครบนะคะมือจับประตู4ด้านได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วสภาพสวยสภาพพร้อมใช้รถแค่มือเดียวเท่านั้นนะคะ 589,000 บาท ผ่อนแค่ 10,000 นะได้รถเบนซ์ไปขับเลยนะคะลูกค้าออปชั่นภายในสวยๆหรูๆเลยนะคะลูกค้าภายในเป็นโทนสีดำมือจับประตูด้านในสีเทานะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกปรับออโต้4บานนะลูกค้ามี memory set ของเบาะคนขับให้ด้วยนะคะสามารถตั้งค่าเซตระดับเบาะคนขับได้3ระดับเลยนะคะลูกค้าออปชั่นเนี่ยล้นๆเลยนะนี่สวยหรูมากนะคะลูกค้าพวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยไมล์คันนี้นะคะลูกค้าอยู่ 187,000 กว่าโลนะเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ดูนะคะเพราะว่าสตาร์ทไม่เป็นเหมือนกันนะลูกค้าอ่ะได้ สตาร์ทเป็นแต่ว่าพวกระบบออปชันเนี่ยนัดไม่ค่อยดูเท่าไหร่นะคะสำหรับรถหรูๆแบบนี้นะคะอันนี้คือบอกตรงๆเลยไมล์คันนี้อยู่ที่ 187,000 โลนะคะลูกค้ารถมือเดียวนะ 589,000 เท่านั้นเองยังไงก็คุ้มนะคะลูกค้าตัวออปชันให้มาค่อนข้างครบแล้วพวงมาลัย multifunction ที่มาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะลูกค้าแล้วก็ได้ตัวจอ Android ด้วยนะคะออปชันเนี่ยล้นๆเลยนะมีจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะแต่ว่านัดก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เนาะ Air Auto นะคะออปชั่นล้นๆเลยนะคันนี้ใครสนใจห้ามพลาดเลยตัวเบาะเนี่ยเขาปรับเซตระดับได้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างเลยนะคะลูกค้าเป็นทรง5ประตูนะคันนี้เป็นทรง5ประตูเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะคะออปชั่นล้นๆเลยนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสติกเกอร์บาร์โค้ดต่างๆแผ่นเพจของรถนะคะมีติดให้เห็นชัดเจนเลยโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะหัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขหรือว่ารอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคันนี้กุญแจสำรองนะคะมีมาให้ครบเรียบร้อยแล้วด้วยผ่อนเริ่มต้นแค่ 10,000 นะลูกค้าได้รถเบนซ์ไปขับไปใช้งานกันเลยนะคะใครสนใจห้ามพลาดติดต่อหานัดโดยตรงได้เลยตามเบอร์โทรหน้าจอนะคะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างนั่งสบายมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะตัวเบาะด้านหลังเนี่ยก็ปรับพับได้ด้วยนะคะลูกค้าพับเบาะด้านหลังได้นะเพราะว่าเขาเป็นทรง5ประตูเนาะเบาะแถวหลังพับได้นะคะภายในสวยๆไม่มีช้ำไม่มีรอยขีดข่วนลูกค้าขาใครสนใจห้ามพลาดเลยนะสเปคนัดรู้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับยี่ห้อนี้นานๆจะมีเข้ามาด้วยนะคันนี้เป็นรถเทิร์นนะคะมือเดียวนะเบนซ์ GLA 200นะคะลูกค้าใครสนใจห้ามพลาด 589,000 บาทเท่านั้นเองไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาสวยงามไม่มีรอยแตกรอยร้าวกระจกหลังติดตัวไร้ฝ้ามาให้เรียบร้อยไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ ลูกค้าพวกระบบความปลอดภัยของรุ่นนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะ เพราะว่าพวกระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยดีอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้นะลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกว้างนะคะ มีฉากกั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องโดยสารมาให้ด้วยนะคะ ไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตเดิมๆเลย หัวน็อตนะคะ ไม่มีร่องรอยของการไขหรือว่าการขยับเขยื้อนเลยนะลูกค้า สภาพพร้อมใช้นะคะ ใครอยากได้รถหรูๆแบบนี้ไปใช้งาน รีบติดต่อหานัดด่วนๆได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ต่างจังหวัดเรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวดเลยนะคะ ลูกค้าโคตรสวยโคตรหรูเลยลูกค้า บอกเลยว่าห้ามพลาดนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอเลยนะ สภาพเนี่ยสภาพพร้อมใช้พร้อมส่งมอบนะคะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ ลูกค้าหรือว่าใครต้องการจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเริ่มต้น 10,000 บาทเท่านั้นเอง ฟรีดาวน์ได้เลยนะ กระจกเดิมทุกบาน โลโก้นะคะ มีติดครบทุกตำแหน่งทุกบานกระจกเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้สุดๆลูกค้าขาใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะ คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอนนะคะ สวยๆหรูๆเลยแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เดี๋ยวนัดนะคะ พาไปชมในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 156 แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆเลย ไม่มีสั่น ไม่มีสถาน ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ พวกรอยซีลรอยเชื่อมต่างๆ คือเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีเห็นชัดเจน มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตคานด้านข้างตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อพวกสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะคะ มีติดอยู่ครบทุกตำแหน่งเลยไฟหน้าเดิมจากโรงงานด้วยนะคะ สภาพสวยๆโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ลูกค้าใครได้ไปเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ สวยหรูนะคะ แถมราคาเนี่ยเป็นราคาที่ไม่แรงราคาที่สามารถจับต้องได้ด้วยนะคะ ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะเบนซ์นะคะ GLA 200 นะคะ ปี 2016 เกียร์ออโต้นะคะ รถหน่วยงาน คันนี้เป็นรถบริษัทมือเดียวเนาะเขาเอามา turn แลกเปลี่ยนคันใหม่ออกไปนะคะ ลูกค้าราคาค่าตัวเนี่ยถูกมาก 589,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ 10,000 เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครต้องการซื้อสดเนี่ยราคานี้ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะ ฟรีโอนให้เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดรถสภาพสวยสภาพพร้อมใช้นะคะ สวยๆหรูๆเลยนะ สนใจรีบทักรีบโทรรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามหน้าจอเลย 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่ 10,000 ได้รถสวยๆหรูๆไปใช้งานนะคะ ยังไงก็คุ้มนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ 589,000 บาท ได้รถเบนซ์ไปใช้งานนะ ลูกค้าแนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ